วันนี้เราก็จะมาทำพาย มาดูตัวแรกกันเลย ใช้ข้าวบาเล่นะคะ โอ้ 1ช้อน เกลือนะคะ อันนี้เป็นไซรัปนะคะ หรือจะใช้น้ำตาลก็ได้ แต่อันเนี้ยเราใช้ไซรัปแทน ความหวานนี่แล้วแต่ชอบนะคะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ ใส่ไซรัปลงไปก่อนมันก็เลยคนยาก อันนี้เนยค่ะ เราใช้100กรัม นี่เพิ่มความหอม แต่งกลิ่นให้หอมน่าทานมากขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นพวกรสวานิลารสสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้ คนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พักไว้ก่อน เรามาทำบลูเบอรี่กัน อันนี้น้ำตาลนะคะ 1ช้อน ไซรัปก็1เหมือนกันนะ ที่ใส่ใน แป้ง ก็แบ่งไว้โปะหน้าครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆ เสร็จแล้วก็เอาบลูเบอรี่ลงไปค่ะ ของเราใช้บลูเบอรี่เยอะมาก เพราะว่าเรามีเยอะนะ <laughs> แล้วก็ชอบบลูเบอรี่มากๆด้วย เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เว้ย <laughs> ติด ได้แค่นี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าเตาอบกันเลยดีกว่า เข้าเตาอบ 35-40 นาทีนะคะ พายบลูเบอรี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว เป็นไงคะ สีเนี้ย ที่เป็นสีนี้เพราะว่าเราใส่ รสวานิลา แต่งกลิ่นรสวานิลาลงไปนะคะ ก็เลยเป็นสีเข้มนิดนึง